อีกช่องหนึ่งช่องวันมาสัมภาษณ์เกี่ยวประเด็นเกี่ยวกับต้นอ้อประธานมูลนิธิเป็นหนึ่งซึ่งได้มีการฟ้องร้องคนที่ใส่ร้ายป้ายสีหมิ่นประมาทไปแล้ว รวม นะครับห้าสิบเอ็ดกระทง นะคนที่โดนฟ้องไปก็ดิ้นหน้าดูครับ ดิ้นหนักเลยครับตอนนี้ครับโดนไปห้าสิบเอ็ดกรรมครับ ดิ้นกระสับกระส่ายครับโดนพี่เดจัดไปให้ห้าสิบเอ็ดกรรม นะพี่เดก็คงไม่ต้องบอกเราเป็นใครก็ไปสืบเอาแล้วกันใครที่ด่าต้นอ้อทุกวันทุกวันเนี่ยรับไปแล้วหนึ่งคดีห้าสิบเอ็ดกรรม นะเอาอ่าประมาณประมาณห้าสิบเอ็ดคูณสองเข้าไปอ่ะ ต้องติดคุกเท่าไหร่นะครับ อ่าลองคิดดูแล้วกันนะนะครับอันนี้ก็เรียนให้ทราบ แล้วก็ต้นอ้อก็รายงานให้ผมทราบนะครับว่าเขาไปจัดงานพบ เอฟ ซี ปรากฏ มีคู่กรณี มาจัด จัดงานอยู่ข้างๆแล้วก็มายั่วโมโหพยายามจะทำให้มีเรื่องมีราวขึ้นมานะครับส่วนเป็นใครก็ถามต้นอ้อดูนะครับก็พยายามจะส่งของส่งอะไรมาให้เขา นะทั้งๆที่เป็นคนที่ไม่ถูกกันก็พยายามจะยั่วยุ นะครับนะเพื่อจะให้เกิดเรื่องเกิดกรณีพิพาท ต้นอ้อเขาบอกผมว่าพี่เดมันอยากได้แสงทางโซเชียล เราไม่ให้ราคามันก็จบแล้ว นะไม่ต้องไปให้ราคามันนะครับคนที่ไปด่าต้นอ้อเนี่ยมันอยากได้แสง พอมีแสงเสร็จปุ๊บมันก็รวมตัวกันแล้วก็ขายของครับอาหารเสริม นะเป็นพรีเซนเตอร์เป็นอะไรต่างๆนะครับแบ่งหน้าที่ไอ้คนหาทุนไอ้ไอ้สินค้าทำไปทำมาก็ไปนะยืนขายสินค้าหลังจากแฉชาวบ้านเสร็จ นะครับเดี๋ยวนี้ก็แปลกนะพอแฉเขาเสร็จปุ๊บก็เป็นไงขายสินค้าอาหารเสริม นะครับพอหมดรายนี้ก็ไปแฉคนนี้ต่อไปแฉคนนี้ต่อหลังจากนั้นก็เป็นไงขายอาหารเสริมอันนี้ก็ฝากไว้นะครับอย่าไปหลงเชื่อนะครับคดีต้นอ้อไม่ได้มีปัญหาอะไรนะครับสามารถที่จะแก้ปัญหาชีวิตได้หมดนะครับนะแล้วเดี๋ยวอาทิตย์หน้าพี่เดก็จะฟ้องเพิ่ม นะฟ้องเพิ่มเข้าไปอีกนะครับนะครับนะชัดเจนนะครับอืมนะฮะสสแบงค์จะชนะคดีที่ฟ้องคนโนเนมหรือไม่ชนะอยู่แล้วครับไม่ต้องห่วงโนเนมไม่มีอะไรครับวันๆนะวันๆก็เล่น TikTok ไลฟ์สด TikTok อืมนะครับไม่มีอะไรเลอะเทอะ นะนะครับไม่มีงานทำอะไรต่างๆนะครับสสแบงค์นี่ก็ฟ้องไปหลายคดีนะครับมีมูลไปหมดแล้วไอ้ไอ้พวกโนเนมเนี่ยครับอย่าไปเอ่ยชื่อไอ้นี่ก็เหมือนกันกับพวกหิวแสง อยากมีแสงอยากอะไรต่างๆก็ไปไงไปแซะคนดัง แซะสสแบงค์แห่งพรรคก้าวไกลมือปราบเครื่องออกกำลังกายกทม <laughs> สสแบงค์นี่ฉายามือปราบมือปราบเครื่องออกกำลังกายครับ นะทั่วไปก็ขายกันสามแสนกทมก็ไปหกเจ็ดแสนเป็นล้านอ่ะ นะเขาเรียกว่าเอ่อเครื่องออกกำลังกายวิเศษ นะครับนะเพราะฉะนั้นสบายใจได้ว่าคดีสสฟ้องสสแบงค์ฟ้องโนเนมไม่มีปัญหาครับ ไม่รอดครับพอมีมูลเสร็จแล้วเดี๋ยวเขาก็ตัดสิน <laughs> นะพวกไอ้ไอ้พวกนี้วันๆไม่อะไรแซะคนดังชอบทะเลาะกับบุคคลที่มีชื่อเสียง เพราะว่าอะไรเพราะตัวเองไม่มีชื่อเสียงก็วันๆก็ต้องไปทะเลาะกับบุคคลที่มีชื่อเสียงทะเลาะกับสสทะเลาะกับสว ทะเลาะกับอินฟลูเอนเซอร์เพราะอะไร มันเขาจะได้พูดถึงเรา เราจะได้ดัง เหมือนผมเนี่ยมีคนก็มาแซะผมเรื่อยอะนะครับมาแซะผมตลอดเวลาเพราะอะไรอยากจะมาทะเลาะกับคนดังเพราะเราไม่ดังเราก็อยากทะเลาะคนดังเราจะได้ดังแล้วมีแสงพอมีแสงมีอะไรเสร็จปุ๊บเราก็ทำไมเนี่ย ขายสินค้าอืมอาหารเสริมอะไรก็ว่ากันไปแต่ไม่มีใครซื้อหรอกเขารู้ทันไอ้นี่มันนักแฉมาแซะ แซะคนดังเสร็จอ่ะอ่ะมีเรื่องฟ้องร้องอ่ะสักพักก็เป็นไงขายอาหารเสริมนะครับนะชัดเจนนะ อ่า ประกันคนรับประโยชน์นามสกุลเดียวกันอ๋อคนรับประโยชน์นามสกุลเดียวกันก็ไม่แปลกครับ คือเวลาเราทำประกันชีวิตหรือประกันอุบัติเหตุ คนที่จ่ายเบี้ยประกันกับคนเอาประกันต้องเป็นคนเดียวกันถ้าคนเอาประกันคนหนึ่งผู้รับประโยชน์เป็นคนจ่ายเบี้ยประกันและผู้รับประโยชน์ไม่ใช่ ผู้มีส่วนได้เสียในชีวิต นะครับไม่ใช่ลูกเมียไม่ใช่พ่อแม่ไม่ใช่ผู้สืบสันดาน แบบนี้ประกันเนี่ยมันก็จะไม่มีผลบังคับเพราะ การเอาประกันต้องจ่ายเบี้ยเองนะครับผมจะไปทำประกันเนี่ยผมต้องจ่ายเบี้ยเองไม่ใช่เอาบุคคลภายนอกมาจ่ายเบี้ยเหมือนกรณีที่ลพบุรีเนี่ยเขาบริษัทประกันสงสัยว่า คนจ่ายเบี้ยประกันเนี่ย อาจจะเป็นบุคคลภายนอกมาจ่ายเบี้ย ให้กับผู้เอาประกัน หลังจากนั้นมีการวางยาพิษไซยาไนด์หรือเปล่าตอนนี้เขายังสงสัยประกันยังยังไม่ยอมจ่ายนะครับเพราะนั้น นะ การทำประกันชีวิตจะยกผลประโยชน์ให้กับ ใครก็ได้ นะครับยกผลประโยชน์ให้กับใครก็ได้นะครับอืม นะครับแต่คนที่ทำประกันจะต้องจ่ายเบี้ยประกันด้วยตัวเองแค่นั้นหลักการกฎหมายมีแค่นี้ครับอ่าจุกรู เอ่อพี่เหลี่ยมจะไปดูไบศาลไม่อนุญาต เอ่อพี่เหลี่ยมจะไปทำไมครับอืมนะครับไม่รู้เหมือนกันลองไปถามมานะครับสสแบงค์ฟ้องเพจก้าวไกลโกหกอะไรหรือยังนะครับเพจคงฟ้องไม่ได้แต่เท่าที่ทราบมาได้ฟ้องบุคคลที่หมิ่นประมาทไปหลายคดีเท่าที่ผมจำได้นะครับสสแบงค์น่าจะฟ้องไป สามสี่ คดีนะครับ นะครับก็ส่วนใหญ่เป็นพวกโนเนม นะครับโนเนมแล้วก็ไปเที่ยวแซะสอสอเยอะเดี๋ยวนี้พวกโนเนมกระจอกงอกง่อยเนี่ยไปทะเลาะกับคนดังๆอินฟูผมก็มีพวกกระจอกโนเนมก็มาทะเลาะกับผมผมไม่สนใจหรอก นะไม่ให้ราคาแล้วไม่เอ่ยชื่อเพราะเอ่ยชื่อไปไงแม่งดังเลย ให้แม่งพูดมันอยู่คนเดียวนะครับทะเลาะกับพี่เดพี่ดูแล้วคนกระจอกเราจะไม่ทะเลาะด้วย เหมือนเราเป็นแชมป์โลกเราจะไปต่อยกับมวยวัดได้ไงเนี่ยอย่างพี่เดเนี่ยมวยแชมป์โลก นะระดับเหรียญทองโอลิมปิกอย่างเงี้ยจะไปต่อยกับพวกมวยวัดมามาแซะพี่เดให้พี่เดด่ากลับพอด่ากลับไปไงแม่งดังเลยนะพี่เดไม่ใช่โง่หรอกนะนะครับเออเพราะพี่เดในมวยแชมป์โลกเหรียญทองโอลิมปิกนะถ้าใครจะมาชกกับพี่เดก็ต้องเป็นคนที่อะไร นะแม่งต้องแบบมวยระดับแชมป์โลกด้วยกันนะครับนะนะฮะชัดเจนนะพวกนี้พวกไร้ค่า เอ่อนะครับพวกกระจอกนี่เราจะไม่เอ่ยชื่อ นะมาแซะพี่เดอย่างนั้นเอ่อเพจปลอมมั่งอะไรพวกกระจอกไม่เอ่ยชื่อพวกไร้ค่าไร้ราคา นะครับ เลือกตั้งคราวหน้าอาจารย์จะเลือกพรรคถิ่นกาขาวหรือเปล่าครับเออกูก็ไม่รู้กันพรรคใครว่าถิ่นกาขาวแต่ผมยังอยากจะเลือกก้าวไกลนะ นะครับถ้าอุดมการณ์ยังเหมือนเดิมนะ นะครับถ้าตราบใดที่ก้าวไกลยังมีอุดมการณ์เหมือนเดิมผมเลือกครับแต่ถ้าอุดมการณ์เปลี่ยนผมก็ไม่เลือกหรอก นะครับผมเลือกเฉพาะ พรรคการเมืองที่มันมีอุดมการณ์จุกรู จุกรู นะครับนะจุกรู นะอยากให้พี่เดเป็นนายกโอ้กูไม่เอากูกลัวไปเป็นเศรษฐาตื่นเช้าก็มาฮัลโหล เฮ้ยเดี๋ยวมึงลงพื้นที่นะ ตื่นเช้ามาก็รับโทรศัพท์แล้วใครก็ไม่รู้ นะเขาเรียกอะไรผู้มีบารมีนอกพรรคอืมคือพรรคการเมืองอย่างพรรคเพื่อไทยเนี่ยผมเชื่อเรามีผู้บารมีนอกพรรค คนนั้นเขาชื่อเขาคือใครครับเขาคือเหลี่ยม นะครับคือคือพี่เหลี่ยมเนี่ยพี่เหลี่ยมนะแกอ๋อเหรออ่าเห็นนะ เนี่ยทุกวันเนี่ยมันก็ไม่ได้เป็นตัวของตัวเองอย่าง เอ่อพี่เศรษฐาเนี่ยมันเป็นนายกมันก็มีอำนาจหรือเปล่ากูก็ไม่รู้หรอกสงสารแก นะ ช่วงนี้แกก็มีความทุกข์นะครับเพราะแม่แกเสียชีวิตผมแสดงความเสียใจนะเห็นดูข่าววันนี้ลุงตู่ก็ไปร่วมงาน พระราชทาน นะครับนะนะครับนะนะจุกรู พี่เดก็ไม่มีอะไรหรอกรักทุกคนนะรักพี่เศรษฐานะ แกเซลขายบ้านแล้วก็มาเป็นนายกจากเซลขายบ้าน นะแกก็อำนาจก็ไม่ค่อยมีอยู่ที่พี่เหลี่ยมอ่ะ ผู้มีบารมีนอกพรรค จุกรูสิบสี่สิงหาเศรษฐาจะรอดไหมผมว่าไม่น่ารอดดูหน้าแกดูหมองหมองอะไรเงี้ยเหมือนคนจะตกเก้าอี้ ส่วนตัวนะผมว่านะ คือผมก็รักรัก พี่เศรษฐานะแกเป็นคนเก่งถ้าแกไปขายบ้านน่ะดีแต่แกเป็นนายกอาจจะไม่เหมาะเพราะว่าแกโดนครอบงำจากพี่เหลี่ยมเนี่ย นะผมดูว่าสิบสี่สิงหาแกไม่น่ารอดดูราศีแล้วเหมือนจะแบบ หมดอำนาจอะ ราศีดูแย่ดู นะ ราศีดีก็ยังแบบพี่เดย์เงี้ยโอ้ยผ่องใส ผมเป็นยองใยอย่างเงี้ยนะกรู จิบไวน์หรือยังจะขายังครับ เออพี่เดย์จะฝากซองไว้อ๋อไม่หรอกอ๋อ บางอันกูไม่ไม่กล้าอ่านเลย เหลี่ยมจัดทุกเรื่องหรือเปล่าครับอ่า อ่า จุกรู นะครับ นะครับพอผมพูดถึงพี่เศรษฐา ไอโอดิ้นเลย ดิ้นปับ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 เลยนะส่วนใหญ่คนที่มาดู พี่เดย์ไลฟ์สดเนี่ยแม่ก็จะไปทางเดียวกันยกเว้นเป็นพวก ไอ โอ มาก็ดิ้น ดิ้นเป็นกิ้งกือนะ ดิ้นไปดิ้นมาเหมือนเหี้ยดิ้น แรกก็เป็นกิ้งกือดิ้นไปดิ้นมาเหมือนเหี้ยก็มี <laughs> นะกับกับ ไอ โอ ดิ้นเลยอ่ะเสียงก็ไปทางเดียวกันแม่งมีอยู่เสียงหนึ่ง นั่งด่าพี่เดย์นะ เออคนอะไรไม่รู้ นะ อ่ะเออจุกรู <laughs> สบายสบายนะครับรักพี่เดย์ก็ต้องไปไง นะครับต้องกดหัวใจกด subscribe กดกระดิ่ง อะไรวะ กดติดตามกดชื่นชอบแสดงความคิดเห็นนะรายการพี่เดย์เนี่ยแม่งสุดติ่งกระดิ่งแมวอ่ะ พี่เดย์แม่งไม่แน่จริงไม่มีคนตามถึงสองล้านห้าหรอก นะไม่ใช่ไม่ใช่ขี้ไก่นะพี่เดย์ นะใครจะแม่งจะมาทะลึ่งตึงตังนะมาดิ้นมาอะไรต่างๆนะเป็นกิ้งกือดูไปดูมาเอ้าไม่ใช่กิ้งกือเนี่ยมันเหี้ยนี่นะดิ้นเป็นเหี้ยไปเลยนะครับ นะครับเออเนี่ยคนส่วนใหญ่มติเอกฉันท์เนี่ยนะจะมีมีเหี้ยมาดิ้นอยู่ตัวไปไหนนะ รักพี่เดย์ที่สุดครับ